ดีครับวันนี้ก็มีเรื่องเล่านะจากประสบการณ์ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของวิชานะครับที่ดีจนน่าขนลุกนะเพราะอะไรมาฟังกันนะครับ ในวันนี้นะครับ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาบ่ายสามยี่สิบห้าเนี่ย ก็ได้ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับกับคุณหมอซึ่ง ท่านมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายมือฮวงจุ้ยหรือว่าจักรราศี ก็ไปแลกเปลี่ยนกันเกี่ยวกับเรื่องของลายมือนะ พูดคุยกันครับเกี่ยวกับเรื่องคนจะเสียชีวิตเนี่ยมีลักษณะอะไรยังไงแบบไหนนะครับ เพื่อสะสมประสบการณ์เนาะก็มีการแลกเปลี่ยนกันทีนี้ ก็มีหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ ดวงดาวเข้ามา คุณหมอก็ถามว่าเรื่องดวงดาวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดชัดเจนสามารถระบุเวลาได้นะ แต่ว่ามันจะติดปัญหาตรงที่ว่า